โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
รอบนี้เช็คชื่อนะไบโอใครไม่มาก็หนูปรับนะ
พี่คอมพาหนูไปไบโอเดี๋ยวนี้ด่วนร้อยยี่ อยู่อยู่ก็เช็คขึ้นมาทุกวันไม่เคยจะเช็ค โรคจิต
พอมีสิบหกคน
มีกล่องไหม
ตอนนี้คนที่ลงมีสามสิบสามคนสามคนที่เหลือใครไม่มาหนู
น้องเดวน้องเดวไม่ได้ไป
มีมีมีกล่องไหมมีกล่องไหม
เมื่อกี้น้องเดวเคลียร์นี่อยู่
นอกจากน้องเดว
ไม่รู้ค่ะ
ที่เหลือนอกจากน้องเดวให้ส่ง copper คนละสองพันนะ ข้างหน้าทางเข้า
เกียร์นะอันนี้เกียร์นะอันนี้ตามมา อุตส่าห์ไปเอากล่องมา
พี่วินลงไบโอยัง
เออ น่าจะลงไปแล้วครับลงไปแล้ว
เสียงหล่อเกิน
แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอกล่องซ่อมหน่อยดิ
ปะ
ถ้าไปไม่ทันก็ปล่อยเพื่อนก็ให้เพื่อนเล่นไปก่อนได้เดี๋ยวไม่อยากให้เพื่อนรอไม่ทำไมหรอ
ปะปะ ไกลๆ เฮ้ยใครเนี่ยตามตามกูเนี่ยหัวทองทองเนี่ยโหล
เมื่อกี้ เคลียร์ story ทุกคน
โอ้เกียร์นะอันนี้มาตามยิงล้อด้วยนะ
ใครหรอพี่เพื่อนพี่ใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะเป็นน้อง แต่ยังไม่รู้ตัวนะอันนี้มันติดปั่นอยู่นะตอนนี้
เคลียร์พุ้ยเคลียร์ปืนก่อนนะ
อ้าวโอเคเพื่อนลงไปแล้ว
เพื่อนน่าจะลงไปละไปเถอะ หรือว่า
หืม ลงไปยัง
เพื่อนลงไปแล้ว
อ้าว
ไม่เป็นไรไปดูก่อนก็ได้ ไม่มีคนเลย ฮะ เป็นไปได้ ไบโอไม่มีใคร
เงียบกริบเลยเห็นไหม อันนี้เพื่อนลงจริงไหมเนี่ย
ไม่ได้ลุกเลย
ลงจริงลงไปแล้วด้วย ไปเลยค่ะ เมื่อวานคนก็น้อยนะที่ลงอ่ะ
ปืนก่อนนะ
ก่อนหน้านี้พี่จูดี้เรียกแกด้วยว่ามีคนถามหาอ้าว ยังไม่รู้ ไม่ได้ยิน ใครถามหา จะมีใครมาถามหาเดียวก่อน
ว่าไงครับ ว่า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  no
ฮัลโหลเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อยเพื่อน
no no no
ยาวเด้อ
ไม่ได้ทุบเลย
ไม่รู้อะดิ
สามก็บอกอะ
เออแต่ถ้าพี่ซา
พี่ไม่ค่อยสน
ก็น่าจะว่าอยู่
คนอยู่ละไม่เป็นไรหรอก
ตรงเอ่อฝั่งห้องขวา
ปืนก่อนเพื่อนเคลียร์ปืนก่อน
ฉันยังไม่ได้ตอบเลยมึงเนี่ย คิดถึงเด็กโมเมลแล้วอยู่ไหนล่ะ
สามกระบอกเหมือนกัน
อุ้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนภาษาให้
เพื่อนพี่ตามพี่เหรอ เขาตามพี่อยู่อีกไหม
ไม่ตามนะครับไม่ตามนะ
พี่จัดการแล้วเหรอ แล้วพี่ไปพักตอนไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักครับเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวนี้ไปพักไวหยิบปะ
ปกติครับปกติ
ปกตินี่คือตีตีสาม
โอ้โห หมายถึงไปไปปกติแหละไปตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
ก่อนเพื่อน
เราจะรู้ได้ไงบางทีพี่ก็ไปห้าทุ่มพี่ก็ไปสี่ทุ่ม
ฝั่งพี่นั่นแหละฝั่งพี่นั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวก็บอก
กูตา
ตาด
ไปไหนเนี่ย
เต็ม
เอา
ไปไหน
พี่ขับไปไหนล่ะ
ขับเพลิน
ก็พี่นั่นแหละค่ะ
ซื้ออะไรมาบ้างแล้ว ปืนอ่ะ ได้ได้อะไรนะเฟรมเหรอเฟรมสองเหรอ อ๋อ
เร็วๆเคลียร์เวฟถัดไปแบบเร็ว
แก๊งพี่ไม่ชิงแลนหรอ
อ๋อชิงชิงชิงครับชิงชิง
หนูลงแลบ
ไม่เกิดอ่ะ
มีตัวบั๊กด้วยนะ
ได้ยินไหม
ทำไมหนูไม่เห็นเจอ พี่เจอแก๊งหนูบ้างไหมตอนชิง
ไม่เจอไม่เจอเล่นคนคนละโซน
พี่เล่นลูกไหนอะตอนเล่น เมืองบนเหรอคะนอกเมืองเหรอ หรือว่าในเมือง
ประมาณช่วงข้างๆเมือง
ข้างซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ว่าหนูไม่ได้เล่นลูกข้างซ้ายเลยเล่นแต่ฝั่งขวาหมดเลยค่ะ
ไล่ฆ่าพี่เหมือนกันตอนที่พี่ผ่านมันอ่ะ
แล้วได้ไหม
เพื่อนตัดกลางห้องทุกคน
ได้สิมีแรงยืนแล้วนะ
เพื่อนเคลียร์ปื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 น
แล้วพี่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แต่ขาดแค่เอ็มเดียวเอง
โอ้จริงๆแบ่งให้ก็ได้
โอ้โห
มึงกูจะตาย
เงินเหลือแบบเหลือเป็นแบบสามสิบกว่าเอ็มอ่ะ
อ๋อ
ปิดหนูนะ
ไม่ได้ลุกเลย
ไหวไหมน่ะ
ไปไหนไปไหน
อุ้ยซาเฟียมันจะพยายามแคะ
จะไปเหรอ
แงะแงะประตูไปหา
ซื้อมาแล้วเหรอถึงจะไปอ่ะ
เคลียร์ปืนปืนเต็มเลยตรงลิฟต์อ่ะ
ไม่คุยกับหนูไหม
ห้ากระบอก
ดาร์กดาร์คคี
เปิดให้มันตายได้ปะ
ดาร์กดาร์กดิ
กูไม่ได้ลุกอะต่อจากนี้
เอาไปคราฟเหรอ
มาหากันหรอ
พามาโรงพยาบาลนี่นะ
ลุกแชปลุกแชป
โรงพยาบาลดูให้ค่ะ
พี่หมอหนูฉีดยาหน่อย
ไม่ได้ลุกแล้ว
ค่ะ
ได้ครับ
เจ็ดกระบอกกดโดนปืนเจ็ดกระบอกกดอยู่
เหมือนกูเกิดมาตาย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 อ่ะ
ยิงกูพูนหมดแล้ว
มิเกลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จูบี้แล้ว
ไม่ได้หรอครับ
หมออย่าพูดถึงผู้ชายอีกคนนึงนะหมอยานะหมอยา
เอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
เอาปืนก่อนได้ไหม
อือหือเซ็กซี่เปรี้ยวเยี่ยวลาดไหมแม่
ปุนกูปุน
โอเคไหมแม่
ชุบเพื่อนก่อนก็ได้นะ
แม่ แม่ที่ให้หนูแต่งอ่ะ โอเคไหมอืมใส่แว่นกัน
มันเยอะมากพี่
แว่นแดง พี่หลอดอะมันแยกยากเลยถ้ามีถ้ามีร่างพี่หลอดอะด้วยความที่พี่หลอดแม่งอยู่แต่ตรงนั้นน่ะเข้าใจใช่ไหมพอมันอยู่แต่ตรงนั้นเราอะไปไหนไม่ได้เว้ย
จะไปไหนหรือเปล่า
อย่ารอเพื่อนลงไบโอเสร็จน่าจะไปเล่นร้านต่อค่ะ
หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
เพราะว่าตอนนี้เพื่อนกำลังบวชอยู่
อ๋อ
ใช่พี่อยากจะไปไหนไหม
เพื่อนตายตรงทาง
ปืนอยู่นะ
ไม่ไปเลยครับ
เยอะมากเลยพี่แต่ว่าหนูโดนปืนเกือบสิบกระบอกยิงกดไม่ได้ลุกเลยอ่ะ
พี่ยืนแต่ตรงนั้นน่ะนะ
กูจะบ้า
ลุกได้สามารถฆ่าปืนได้เลย
ไม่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 
ออกไปฆ่าปืนก่อน
ตอน
แลนด์มาร์คอะ
ว่างว่างก็ไปยืนเล่นเฉยๆครับ
กูไม่ถึงสักที
ปกติไม่ค่อยยืนไงไปยืนที่อื่น
หรอ ปกติหนูก็ไม่ค่อยยืนแลนด์มาร์คแต่เพื่อนอะย้ายมาอยู่แลนด์มาร์คก็เลย
อ๋อ
ใช่ระหว่างที่แลนด์ลงรอแลนด์มาลงเพราะว่าแลนด์หนูเป็นแลนด์ใหม่
อืม
ก็เลยรอแลนด์ลง ก็ให้ไปอยู่แลนด์มาร์คก่อนแล้วพอหนูไปเจอพี่เลย
ใช่เหรอ
อ้อ
ที่มามาตอนนั้นนะนะ
ใช่ค่ะ
ก็นึกว่าใคร
ปืนก็ไม่ได้มันยิงกูเร็วมาก
ตกใจเลย
ตกใจเลยเหรอ
ใช่ใช่ยืนเหม่ออยู่ด้วย
<laughs> ตกใจทำไม ไม่มีสาวมาทักหรือไงยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ น่าจะมีสาวมาทักบ่อยนะ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่ได้คุยกับใครไม่ไม่ค่อยคุยกับใครอะไม่มีใครมาทักหรอก
ไม่ไปคุยกับเขาอ่ะ
ยิงมาไหวช่วยมาช่วยมา
ไหวไหว
introvert ครับไม่คุยกับใคร
พี่ว่านะ
ใช่เหรอ introvert แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ไม่ค่อยแบบไปเดินไปคุยกับใครเขาเท่าไหร่
หนูก็ introvert
ไม่น่าใช่นะ
ใช่ น่าหนูเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยพูดกับใครเหมือนกัน
มันจะหมดแล้วหมดแล้ว
พูดเจ๋วๆเลยนะ
ป้าพูดกับเพื่อนนะถ้ารู้จักแล้วก็พูด
ของหนูหมดแล้ว
แต่ถ้าคนไม่รู้จักถ้าถูกชาโหลก็คุยด้วยอยู่แต่ถ้า
มึงเอาปืนอย่างเดียวเอาปืนอย่างเดียว
ไม่ค่อยคุยกับใคร
ลาไม่ทันแล้ว
เป็น introvert
ห้าวิไม่ทันแล้ว
ฮัลโหลครับ
สามสิบตัว
อะไรนะครับ
เกียร์กูได้เก้าตัว
ข้าวเหรอครับ
เก้าตัว
กูปัดไปเป็นร้อยเกาะกูอะ
รับข้าวสิบจานครับ
หนูเอาด้วย
เขาบอก
เอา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 ด้วยครับยี่สิบจานครับ
เนี่ย
อย่างนี้มันเยอะสุดสามสิบกว่า
ครับผมยี่สิบจานครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้นะครับ ส่งส่งส่งโลให้นะครับ อ๋อเบลล่างเหรอโอเคครับได้ได้ได้
ตันตันตัน
โอเคครับ
ตันเบิกรถคิตัน
มีมีฮึม
สัตว์นั่นมันไปไหนวะ
สารเลวเหมือนจะมีฮึมปะ
อีที่ชื่อคิตันมันไปไหน
สาระเร็วมีฮึมเหรอ
มึงมึงมีอะไรไม่ได้บอกกูปะวะเพื่อน
คิตันมารับกูคิตัน
ฮะมึงมีอะไรไม่ได้บอกกูปะ
มีพี่พุดดิ้ง มี
ไปเจอกันเลเบลใช่ไหม
ฮัลโหลเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
น้องเร็วพูดไกลวอค่ะ
เจอกันเลเบลนะ
อ๋อ ไม่ไม่ไอข้าวข้าวตรงข้าวอ่ะ
ข้าวข้าวตรงข้าวคืออะไร
ที่ที่คุยกับข้าวอยู่เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไอ้หวานไม่อยากกินด้วย
บอกบอกแล้วครับบอกแล้วที่เสียงเสียงวอเสียงอะไรมันตีกัน ได้ได้ครับได้ได้ได้
พี่เอาใส่วงกดเหรอ
อะไรนะ
ต้องใส่วงกดเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
มันเฟี้ยวมันเฟี้ยว
เฟี้ยววงกดนี่นะ
ใช่
ไม่ค่อยเห็นผู้ชายชอบใส่วงกุฎ
มันเหมือนแบบคิงครับคิง
มันเหมือนกับ ปกติมีแต่ผู้หญิงนะใส่
มันเหมือนคิงครับคิง
ไปเก็บตู้ปะ
อ๋อคิงคิงคอมโบ
เจอเพื่อนอีกแล้วเนี่ย
อะไรนะปืนตัวใหม่เลย
เอาปืนกอง
ที่มันแรงๆอ่ะใช่ใช่ปืนนั่นอ่ะปืนตัวใหม่อ่ะ
ค่ะนี่เจอกันอีกแล้ว
ฮัลโหลครับ
เจอกันเจอกันอ่ะ
ผู้ใด
คนไหนครับคนไหนครับ
แฟนพี่คอมโบไง
ได้
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ฮะไอคอมโบนี่นะมีผู้สาว
ใช่ไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่เหรอ
ทำไมพี่คอมโบถึงมีสาวไม่ได้ไหนบอกหนูสิ
หนูไงหนูเป็นแฟนพี่คอมโบไง
ไม่หนูถามพี่เขาพี่หยุ่นเดี๋ยวนี้เลยอ่ะไหนบอกมา
หนูเป็นอะไรแค่ หนูเป็นอะไรหนูโดน
ไหนพี่พูดมาดิ
ไม่รู้
พี่คอมโบกล่อม
อยากรู้
ใช่ไหม
ใช่เหรอหนูเป็นแฟนคอมโบจริงๆเหรอ
เอาก็อยากรู้เพราะอะไร
เป็นด้วยกัน
หัวเราะอ่ะ ทำไมอ่ะ พี่คอมโบเขาทำไม
ว่า
อ่ะ มันแปลกตรงไหนอ่ะ ถ้าพี่คอมโบเขามีแฟนมันแปลกเหรอ
อะไรนะ อ๋อ
จริง
แป๊บนึงนะ
กระเป๋ากระเป๋าอะไรครับ
อะหนูเหรอ
ใช่ใช่
อันนึงนะ
ไม่ช่วยเหลือมีเลย
พี่ยูไอดีอะไรนะ
ว่าอ๋อ
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดค่ะ
ทำอะไร
พี่คอมโบ
กันนะครับ
ปีสาวอีกแล้ว
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
ปีสาวอีกแล้วนี่ พี่คอมโบรวยเนาะ
รวยกันเลี้ยงรวยกันเลี้ยง
หนึ่งหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
พี่เอาก็รวยอ่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
เปย์แฟชั่นสาวเลยเนี่ย
เราอยู่ไหนอ่ะ
ว่าแล้วกูว่ามึงอ่ะปื้ม
นี่ไงอยู่ตู้ล่าง พี่อยู่กระเป๋าอะไรคะ
สองหกศูนย์
จริงแบบว่าถ้ามีอะไรก็พูดกับดิ้งเลยก็ได้นะ
มีอะไรหรอเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวบอก
เกิด
แป๊บนึงเอาของให้พี่ยูก่อน
เกิดอะไรขึ้นคะน้องเกล
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องสำคัญค่ะ
เรื่องอะไรคะ
พี่อาร์อยู่ไหน
พี่ขอฟังด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
พี่ดิ้ง ใช่
ตอบกลับคนในทวิตที่ถ่ายรูปคู่กันแล้วเราตอบกลับว่ารักกันมากไหมคะตกลง
ให้พี่หมูเลย
ยัง
ตีไหม
เดี๋ยวขายของแบบหนึ่งพี่รับอะไรบ้างผมขายให้อะ
ว่า
เรียบร้อยค่ะ
แต่เราก็มีแฟนแล้วไม่ใช่หรอฮือ
อะไรนะ
มันตัวเบ้อเลยนะ
ขายอะไรดีวะ
พี่มาแล้วงานคนไทยไปเลยเกล
อ๋ออะไรจะพิมพ์อะไร
คือนี้พี่ยู
นิ้วเบียดอ่ะ
หนุ่มพี่บูดดี้อ่ะหนุ่มที่เขาเพิ่งเลิกกันเมื่อวานอ่ะ
อ่ะฮะ
เขามี
ว่าพี่ซีเอลแลน
เขาอยู่กับสาวแลนกลางอยู่ตั้งนานแสนนานนะอยู่ด้วยกันนานแล้ว
สาวแบบสาวเลยนะ
เออ
สาวหัวสีอะไร
สีชมพู
มีรูปป่ะ
ไม่มีรูป แต่คือเห็นกับตาถามพี่คิดตันกับพี่จินโซดูพวกเราไปส่องกันนานมาก แล้วเขาก็ยังยืนแล้วเนี่ยก็คุยอยู่กับพี่คอมตรงนั้นน่ะเขาก็ยังยืนคุยกันไม่หยุด
ไม่
วันละคำกับ
เกลเกลจะบอกพี่ดิ้งไหม
นี่ไงต้องบอกเพราะว่าเดี๋ยวว่าควรที่จะต้องรู้
พี่ดิ้ง
ว่าไง
ขาไปไหนแล้ว
ว่า
อยู่ข้างบน
พี่
ฮะ พูดมาอะไรก็ได้นะเพราะว่า
จะให้
ทีมเพิ่งทักข้อความมา
โอเค
ไปแลนก็ได้ปะ
ใช่
เอขอตัว เอ เอฟ เค หน่อยดี
ฮะ เอ ไหน
เอ เอฟ เค
อ่ะ เอ เอฟ เค เราไม่ได้ เอ เอฟ เค นานแล้วว่ะ
ขอตัวแฟชั่นหน่อยดีสีชมพูอ่ะ
นีออนสีขาวใช่ปะ
อันไหน
สีชมพูไง
ไม่ใช่ ไม่ให้ พี่คอมเดี๋ยวน้องเดียวต้องไป กับเพื่อนเพื่อนไปเรียกไปคุยอ่ะ เออ เดี๋ยว พี่จะไปแลนกลางไหม
เออ
เดี๋ยวน้องเดียวไปส่ง ไป